เจ้าสบายดีสบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อตอนนี้สบาสิพาทุกคนมารับชมอ่าร้านวางแสดงสินค้าเนาะวางแสดงสินค้าหรือว่าวางแสดงผลิตภัณฑ์ อยู่ที่งานบุญนมัสการพระธาตุอิงฮังเนาะซึ่งร้านวางแสดงก็มาจากหลายๆเมือง จากหลายบ่อนเนาะอยู่ในนี้ก็มีอ่าร้านวางแสดง หรือว่าเป็นโครงการร่วมมือลาวไทยศูนย์พัฒนาผลิตกสิกรรม และป่าไม้หนองเต่าเนาะเพิ่นได้มาวางแสดงและให้คำอธิบายให้บทเรียนให้กับผู้ที่ว่ามาเที่ยวบุญและมีความสนใจเนาะและในนี้เพิ่นก็ได้มีการตกแต่งร้านแบบสวยงามเลยแหละพี่น้องเนาะมีดอกไม้งามๆแบบเป็นธรรมชาติเลยแหละเนาะแล้วก็สามารถใครอยากถ่ายรูปก็สามารถถ่ายรูปได้เนาะในการที่ว่ามาเที่ยวมาชมเนาะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกว่าได้มาเที่ยวงานบุญตัวนี้ มาเที่ยวงานบุญอันพระธาตุอิงฮังนี่เนาะและในนี้เพิ่นก็ได้อธิบายให้สบาได้รู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแหนแดงเนาะอยู่นี่เพราะว่าอันความจริงสบาก็ถ่ายวิดีโอแล้วแต่ว่ามันมันมีเสียงเพลงหั้นน่ะพี่น้องเพราะว่าอันทางร้านเพิ่นสิเปิดเพลงเนาะและสบาก็ย้านอ่าติดลิขสิทธิ์เนาะก็เลยได้ปิดเสียงไว้คำที่เพิ่นอธิบายก็เลย
ถ่ายวิดีโออ้ายเลยเนาะ
เจ้า
เจ้าอ้ายแม่นอันอันคนไทยเนาะเป็นคนไทยมาประจำอยู่อยู่ศูนย์โครงการร่วมมือลาวไทยเนาะโครงการร่วมมือลาวไทยเจ้า
เจ้า
แล้วอันเฮาเฮามีอันนี้เลยเนาะอ้ายเนาะเฮายังบ่ได้เคยไปเบิ่งเลยนี่
เจ้ามีครับมีมีการอบรมให้พร้อม
จำพวกอันนี้เขาผลิตอยู่ในหันเลยแม่นบ่ โอ้แล้วอบรมนี่ฟรีบ่
เอ่อขั้นมาเป็นหมู่คณะใช่เฮาเฮ็ดให้เฮาก็จัดให้ได้ครับคันมามีหนังสือมาหาเฮาหรือไปติดต่อทางศูนย์เฮาเฮาก็จัดให้ครับ
โอ้ เจ้าเจ้าแบบว่า
เจ้า
อันติดต่อทางทางทีมงานเลยเนาะแต่เพิ่นมีมีเพิ่นสิมีลงเสียค่าธรรมเนียมนั่นนี่แม่นบ่
เจ้า อ่า
ต้องได้เสียเนาะ
ส่วนหลายขั้นเป็นเป็นราชการหรือหยังเฮาก็อาจจะให้ฟรี
โอ้เป็นราชการและให้ฟรีเนาะนี่เนาะสามารถติดต่อพัวพันได้อยู่ที่ศูนย์พัฒนา และบริการกสิกรรมป่าไม้หนองเต่าโอ้มื้อหน้าสิไปชมเนาะมักมักทางด้านนี้คือกัน เจ้าเนาะว่าน้องก็มักทางด้านกสิกรรมนี่คือการปลูกปลูกขั้นพื้นฐานในครอบครัว เกษตรกรน้อยๆ
เจ้าหลังจากที่ว่าเพิ่นได้อธิบาย
ข้างใน
เกี่ยวกับการเลี้ยงแหนแดงอยู่เบื้องนอกแล้วเนาะเพิ่นก็ได้นำพาเข้ามารับฟังคำอธิบายอยู่ที่อันเบื้องในเนาะเพราะว่าทางในนี่ก็สิมีหลายๆหน่วยงานเนาะเพิ่นบอกว่ามีหน่วยงานอ่ามีอยู่แปดหน่วยงานเนาะแล้วเพิ่นก็สิได้อธิบายให้เนาะเจ้าสบายดี เจ้า อันนี้จะเป็นพนักงานอยู่ในศูนย์เนาะซึ่งว่าเป็นคนลาวเฮาอยู่ในนั้นสิมีคนลาวและก็คนไทยหลายเนาะพี่น้อง เจ้า อันนี้ก็เพิ่นก็สิได้อธิบายอันแต่ละอันแต่ละอันให้ฟังเนาะ ถ้าผู้ใดเข้าไปในหั้นมีความสนใจเพิ่นก็สิได้บอกหรือว่าได้
แปดแปดแปดศูนย์หน่วยงานตัวนั้นเลยบ่
แปดหน่วยงาน
เจ้าเจ้า
สำหรับหน่วยศูนย์หนองเต่า
โอ้โดยโดย
หน่วยงานป่าไม้หน่วยงานพอดหน่วยงานบริหาร
เจ้า
หน่วยงานประมงหน่วยงานพัฒนาที่ดิน
อ่า
เป็นหน่วยงานเลี้ยงสัตว์หน่วยงานข้าวหน่วยงานชลประทาน
อ่า
นี่จะเป็นหน่วยงานข้าวหน่วยงานข้าวนี่บำรุงดินเลยอันนี้
อืมไถไถปิ้นมักไว้เลย
เป็นปุ๋ยพืชสวนเลยมีไนโตรเจนสูงอะนะ
โดยโดย
คือมันจะดึงไนโตรเจนจากอากาศมาเก็บไว้ในตัวมันเราจะไถตอนสดๆแบบนี้เลย
อันนี้เป็นหยังอันแบบต้นเขาเนาะบ่แม่นหญ้าเป็นหญ้าต้นเหลือง
ปอเทืองอันนี้เป็นถั่วผ้า
ๆโอ้
ครับมีสองชนิด
คือคือเคยเห็นเนาะต้นอันนี้เนาะแม่นต้นเป็นเหล้าขึ้นดอกสีเหลืองเพิ่นบอกเขาเอิ้น
น่าจะเคยงามอยู่นะ
มันเกิดจากธรรมชาติแม่นบ่
เป็นไม้ประดับเขาถ่ายแบบวิวงามๆก็ได้
แต่ว่าความจริงมันเกิดจากธรรมชาติเลยเนาะต้นนี้แม่นบ่อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแฝกหญ้าแฝกคุณประโยชน์หญ้าแฝกคือป้องกันการทลายของหน้าดินนะ
โดย
ป้องกันการเซาเจือนหญ้าแฝกนี่ห่างมันยาวถึงสองเมตรความเลิกมันนะ
โดย
คือเวลาป้องกันดินเซาะเจือนน่ะนะ
เจ้าโอ้
อันนี้ไม่ยังเขาคือปลูก
ใส่
อ้อม
ให้สัตว์กินก็ได้เนาะ
ย้อนว่าหญ้าแฝกในเงามันมันจะมีสารไตรโคเดอร์มา
โอ้
เป็นควบคุมพยาธิทางดิน
เอาไปใส่ปลูกอ้อมพืชได้เนาะ
แม่เขาจึง
โอ้เจ้าเจ้า
เขาจึงปลูกหญ้าแฝกอ้อม
อืม
ต้นไม้ให้มา
สิได้สิได้ลองปลูกใส่เนาะ
ป้องกันพยาธิทางดิน
โอ้โดยโดยโดยโอ้มื้อหน้าสิอันนะมาปลูกอ้อมใส่แล้วบัดนี้เนาะ
กิจกรรมวิมักชีวภาพจะนำพาประชาชนที่มาอบรมสอนกับเจ้าผลิตฝุ่นมักชีวภาพสารไลแมงไม้นะ
อืม
นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของศูนย์
อันนี้เพิ่นเอามาขายแม่นบ่มาขายบ่นี่
มาขายกัน
เจ้าตุกเท่าใดอันนี้
บ่บ่ได้แพงหรอกคือหาพันกีบ
โอ้เอาแล้ววิธีใส่วิธีใส่เด้เฮาใส่กันไว้ได้
วิธีใส่ก็ตามนี่เลย
เจ้า มันมีวิธีใส่ให้เลยเนาะ
เจ้ามันจะมีระบุไว้
โดย
คือสองบ่วงต่อน้ำซาวลิตรเอาไปใส่อัตราบ่ได้
มีมี
บ่ได้ใส่หลาย
มีคำแนะนำอยู่นี่บ่เลยเนาะ
เจ้ามีคำ
โดยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะเอาอันอุดหนุนช่วยเพิ่นเจ้า
เจ้าต่อไปคือหน่วยงานประมงหน่วยงานประมงนี่ที่เกี่ยวกับการผลิตลูกปลา
เจ้า
คือเขาจะเอาปลามาเพาะ คือในศูนย์น่ะมันจะมีอยู่ที่เขาเพาะขายมีอยู่ ห้าชนิด คือจะเป็น
โดย
ปลาปาก ปลานิล ปลาเข็ง
โอ้ แล้วก็มีมีขายมีขายพร้อมแม่นบ่
มีขายนะ
เจ้า
ก็ส่งเสริม
โอ้มื้อหน้า
ไปบ้านนะ
โอ้คันบ่เข้ามาใน
จะมีการอบรมสอนไปบ้าน
คันสบาบ่เข้ามานี่ก็สิบ่ได้ฮู้จักได้นี่สิบ่ได้นะมื้อหน้าเด้อสิไปหาซื้อลูกปลามาเลี้ยงน้ำเนาะ <laughs>
คือแหนแดงแหนแดงที่
โดย
ข้างหน้า
ก็เลี้ยงขายคือกัน
พอเลี้ยงปลาเป็นอาหารสูง
โดยโดย เพิ่นเลี้ยงใส่กระสังเนาะ
มีโปรตีนสูง
เจ้าโอ้ โอ้ได้หลายอย่างเนาะ เจ้า
นี่จะเป็น
นี่โอ้โชคดีเด้มื้อนี้เนาะมาได้ความรู้และเลาะมาทางนี้ได้ความรู้ได้นี่นะ เจ้า
สำหรับหน่วยงานเลี้ยงสัตว์เนาะ
เจ้า
ในหน่วยงานเลี้ยงสัตว์ก็จะมีแบ้มีหมู
โอ้โดย
เป็ดมีไก่
เจ้า
คือในหันเขาจะมีวิธีการป้องกันพยาธิกลัวพยาธิเกี่ยวกับ ประเภทแบ้ หมู แล้วก็วิธีเลี้ยง
โดย
วิธีเลี้ยงแบ้เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด แล้วก็มี
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆเนาะ
ข้างล่างจะเป็นอาหารเสริม
แต่ว่าปัจจุบันนี้เขายังมีครบเนาะอันนี้เนาะ
ยังมี
มีครบเนาะโอ้
คือแหนแดงนี่เขาจะเลี้ยงเป็นอาหารสัตว์ เกลือเป็ดเกลือไข่
เจ้า สมมุติเขาสิเข้าไปนี่เขาเขาสามารถเข้าไปได้รถบ่หรือว่าต้องมีการประสานงานกับไผก่อน
คือ
แต่ว่าสิเข้าไปในศูนย์เข้าไปได้เลยเนาะโอ้เจ้าเจ้า
หรือว่าจะจับกันเป็นกลุ่มก็ได้เป็นเกี่ยวกับบ้าน
โดย
ต้องการ หูเกี่ยวกับวิธี
อ่าโดยโดยเดี๋ยวหรือว่าหรือว่าสินำโรงเรียนลงก็ได้เนาะ
เจ้า
เจ้านำนักเรียนลงก็ได้เพราะว่า เขาก็ เขาก็สอนหั้นนะ สอนสอนอยู่โรงเรียนแต่บ่ได้สอนเกี่ยวกับการเกษตร <laughs> เจ้า
ชลประทานหน่วยงานชลประทานนี่จะมีหน้าที่คือกระจายน้ำให้แต่ละหน่วยงาน ทั้งเจ็ดหน่วยงาน
โอ้ใหญ่
ป่าไม้
โครงการเพิ่นก็ใหญ่ดีเนาะโดย
เลี้ยงสัตว์นาข้าว
เจ้า
ประมง สำหรับหน่วยงาน ชลประทาน
ฟังเว้านี่บ่ได้ธรรมดาเนาะขแขนงการของเฮาเด้อโอ้เจ้าเจ้าขอบมขอบ เจ้าอันนี้สุดท้าย
นี่ก็คือเป็นจุดแนะนำศูนย์หนองเตาศูนย์หนองเตาเนี่ยก็เป็นศูนย์ที่สมเด็จพระเทพเนาะ
โดย
พระราชทานให้
โอ้โดยตา
สมัยที่ท่านทองรุ่นของพระราชทานไปนะครับเปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า
โอ้โดยโดย
เมษายนเนาะสองพันสิบสี่
โดย
ก็สิครบรอบสิบปีในในปีหน้าเนี่ยที่ปีที่ที่ฮอดเนี่ยครับก็สิครบรอบสิบปี
โดย
จะ
ป้าเสียงไอ้เว้าสิบ่ได้เข้าเนาะ
ขอต้อนรับยินดีต้อนรับ
โดย
ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับเอ่อเกษตรกรที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับอ่าเวียกงานทางกสิกรรมเนาะ
เจ้า
เขาก็มีครบวงจรพืชสัตว์ประมงป่าไม้ครบเบิด
โอ้ โดยโดย
ยินดีให้การต้อนรับครับ
สามารถติดต่อพัวพันมาได้เนาะใครสนใจทางด้านใด สามารถติดต่อพัวพันอยากเอาบทเรียนน้ำเพิ่นบอหรือว่าอยากเข้าไปสอบวิธีการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์มีครบเนาะทั้งมีทั้งฝุ่นพร้อมนี่เนาะอยู่นี่เพิ่นจะมีฝุ่น อันนี้ก็ประดิษฐ์ผลิตเองเนาะอยู่ที่ฝุ่นบ่มชีวภาพหนองเต่า โอ้ใกล้มือสิเลิกจากสิมาอุดหนุน
อยู่ข้างหลัง
ฮะโอ้แนวพันธุ์เขาก็มีเนาะโอ้โหอันนี้
อันนี้ก็มีนะเนี่ยควาย
เพิ่น <laughs> คันคันบ่มีควายบ่มีเขาเลยเนาะ <laughs> โดยอันนี้ทาสโนเจ็ดโอ้คนมีใครแนวพันธุ์เขานำเนาะเจ้าเจ้าน้องก็เห็นหน้าคือกันมื้อหน้าสิมาติดต่อ โดยโดยมื้อหน้าสิอุดหนุนเนาะแนวพันธุ์เขาโอ้
ก้าหวายก้าหวาย
อุ้ยนึกว่าย่างเลยนี่
ต้นหวายต้นหวาย
ของแท้เนาะมาของแท้เนาะ
เจ้าของแท้นี่แหละเขา
นึกนึกว่าย่างสนอกเบิ่งคือย่าง
เขาแก้ตาอันนี้เขาแก้ตาหวาย
โอ้
คันบ่แก้ตานี่ เป็นปีหนึ่งมันจึงสิงอก
โอ้
คันแก้
แล้วมันสิออกไวเนาะ
คันแก้ตานี่เจ็ดหาสิบมื้อ
อ่า
อ่าความแตกต่างแก้ตากับบ่แก้ตา
อ่าผักบ่เคยบ่เคยกล้าจะเขื่อนี่ก็เห็นแต่มันเกิดจากธรรมชาติเนาะ
ของปลอม
โอ้คือใบปลอมเลยเนาะเจ้าขอมกขอบใจเด้อสำหรับการให้ข้อมูลต่างๆเนาะอันนี้เพิ่นก็ให้ข้อมูลไปมีกาเบี้ยเอียงพร้อมนี่เนาะต้นดอกไม้เอียงกันนำโอเคเดี๋ยวไอ้อันนี้เอาเอาอันนี้ให้น้องสองตุกเด้อสิลองเมื่อใส่เบิ่งแล้วสิเมื่อศึกษาข้อมูลเบิ่งว่าเฮาใส่กันได้ใดเนาะ
อันนี้จะเป็นน้ำสารไหลแมงไม้เชียวแบบไหนแบบ
โดยฮะ
อันนี้จะเป็น
โอ้ตัวนี้สารไหลแมงไม้แล้วเฮาใส่แล้วหดเลยบ่
ตามอัตรานี่เลยคือสองบ่วง
เจ้า โอ้
สองบ่วงต่อน้ำสิบลิตร
เจ้าเจ้าแล้วตัวนั้นเป็นหยัง
อันนี้จะเป็นน้ำหมักบำรุงต้นพืชน้ำหมักชีวภาพบำรุงต้นพืช
โอ้เจ้าเจ้าเอาตุกหาพันคือกันบ่เอาตุกตุกตุกละหาพันบ่นี่
ราคาคือกระซ้ำกัน
โดยเอาเอาแนวละอันเมื่อลงเจ้าเจ้าโอเค
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอุดหนุนอันนี้นำให้เพิ่นใส่ก่อนเนาะเจ้าอันนี้เป็นเบี้ยมะม่วงบ่มีถุงบ่เออโดยขอบใจหลายๆ อันนี้อุดหนุนสวยเพิ่นเนาะเจ้าขอบใจเด้อสำหรับการให้ข้อมูลเจ้าขอบใจหลายๆอ้ายขอบใจหลายๆหมดทุกทุกคนเนาะขอสามารถมาแวะชมได้ศูนย์ ศูนย์เนาะศูนย์พัฒนา และบริการกสิกรรมป่าไม้หนองเต่าเด้อพี่น้องเจ้าเจ้าสำหรับเนาะสำหรับคลิปนี้สบายที่ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอขอบมกขอบใจนำข้อมูลที่ให้ที่คุณให้มาเนาะเจ้าขอขอบใจสบายดี